สวัสดีครับมาพบกับบ้านลูกสมุนนะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้บ้านเราก็พามาที่ไหนไหน
เย้ พามาที่ Paradise Park นะคะ ชั้น 3 เพราะว่ามามีงานประกวด WCF นะคะ International Show
พาใครมาบ้างบ้านเรา
วันนี้พี่มา4คนนะคะ แล้วก็ป้าโวยวายแล้วเอาโบหล่นมีน้องซี แล้วก็มีพี่หมีอยู่ข้างในนะคะ แล้วก็มายาอยู่ตรงนู้น แล้วก็มีโพล่าอยู่ข้างหลังอีกตัวหนึ่งมี4ตัวค่ะ
งานจริงมันจะเริ่มประมาณ8โมงให้มาลงทะเบียน8โมงถึง9โมงครับผมแล้วก็เขาจะมีแบบ table ให้ไปที่โต๊ะก่อน
การไป table เนี่ยก็คือไปให้กรรมการได้เจอน้องครั้งแรกนะคะ ก็คือจับตรวจเช็คน้องที่โต๊ะกรรมการก็จะดูลักษณะที่สำคัญต่างๆ ว่าแบบถูกตาม standard ของสายพันธุ์ไหม อย่างเช่นถ้าเป็น British Shorthair แบบนี้เนี่ยเขาก็จะดูที่กะโหลกสำคัญกะโหลกเนี่ยเป็นส่วนที่สวย ก็คือจะดูกะโหลกดูเซตหูว่าสวยไหม แล้วก็ดูหางว่าถูกต้องไหมมีกระดูกคดที่หางไหม แล้วก็ถ้าเป็นตัวผู้เนี่ยเขาก็จะดูว่ามีไข่ครบ2ใบไหมนะคะใช่ประมาณนี้อ๋อแล้วก็เรื่องฟันว่าฟันสบกันสวยไหมแบบ
WCF มันย่อจากอะไรครับ
World Cat Federation ค่ะ
เอ้ยยังโอ้ยยังรู้
แต่ละตัวเขาจะแยกเป็นตามช่วงอายุแล้วก็สีแต่ละตัวจะไม่ลงคลาสเดียวกันนะคะ อย่างเช่นถ้าอย่างซีอย่างเงี้ยเป็นแมวหมันก็จะลงของแมวหมันแต่อย่างหมีที่อยู่โอ๊ยซีบังน้องอ่ะ ถ้าอย่างน้องหมีเนี่ยก็จะเป็นรุ่น adult เป็นตัวผู้นะคะ แล้วก็คนละสีด้วย อันนี้สี golden อันนั้นสี silver ก็จะคนละสีกันเลย แล้วก็มายาที่อยู่ในเต็นท์เนี่ยจะเป็นสี golden เหมือนกันแต่เป็น golden point นะคะ แล้วก็โพล่าคนสุดท้ายเป็นสี solid ก็คือเป็น white เป็นสีขาว solid นะคะ ก็จะไม่เหมือนกันเลยลงคนละคลาสหมดเลย
ตัวที่ครองใจของเขาเลยนะคะ ได้รับรางวัลอันดับหนึ่งจาก
รายการสุดท้ายแล้วค่ะ ก็คือน้องซีป้าซีเราเนี่ยได้เข้ารอบนะคะ ก็คือ nomination Best in Show ฉะนั้นเนี่ย Best in Show ก็จะเป็นรายการสุดท้ายแล้วของเวลาประกวดทุกงานเลยนะคะ ก็คือจะเป็นแบบว่าเป็นน้องแมวที่ผ่าน table ที่กรรมการตรวจเมื่อเช้า แล้วคนไหนที่เขาชอบเนี่ยเขาก็จะให้มาเข้ารอบอันนี้ แล้วก็แมวที่เขาจะคัดมาเนี่ยก็จะมีเหลือแค่ประมาณเฉพาะ British Shorthair นะคะ ก็จะประมาณ 14-15 ตัวนะคะ แล้วแต่ละตัวเนี่ยก็จะเป็นต่างกันในเรื่องของว่าเป็นแมวหมันหรือว่าแมวเด็ก แมว junior แมวโต แล้วก็จะแยกเป็นหญิงชายก่อนนะคะซีเนี่ยเป็นตัวเมียนะคะ แล้วก็เป็นแมวหมัน ฉะนั้นก็ต้องเทียบกับตัวเมียที่เป็นแมวหมันเหมือนกันก่อน ว่าใครจะชนะ แล้วก็ได้ไปต่อเจอกับตัวผู้ที่เป็นแมวหมัน ก็ต้องมาแข่งกันว่าใครสวยกว่า
และนี่ก็เป็นรายการอะไร
อันนี้เป็นแมวหมันตัวเมียขนสั้น
Number 53 is the best in show in adult
อันนี้ก็เป็นธรรมเนียมนะคะ ถ้าเกิดได้โบได้ของรางวัลเยอะอย่างนี้เนี่ย ก็พาน้องๆมาถ่ายแล้วเราก็จะได้เอารูปไปลงเพจอะไรอย่างนี้ ค่ะแล้ววันนี้เราก็ประกวดเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาสรุปให้ฟังบ้างว่าใครได้โบอะไรมาบ้างนะคะ คนแรกเนี่ยก็คือน้องซีนะคะ มาประกวดเป็นแมวหมัน ก็คือซีก็เลยได้รางวัลจากแมวหมันทั้งงานเนี่ยมีประมาณ6-7 ตัวนะคะซีได้ที่2นะคะ แล้วก็ซีได้เข้ารอบไปด้วย แต่ว่าซี แพ้นะคะ ไม่ได้รางวัลแต่ก็ไม่เป็นไร ก็ได้ที่2จากที่ว่าประกวดลิงมานะคะอ่ะ
อะไรคือลิงอ่ะ
ลิงก็คือลิงในงานนี้เนี่ยจะแบ่งเป็นมีแมวหมัน แมวโตผู้ชาย แมวโตผู้หญิง แล้วก็ลูกแมวผู้ชาย ลูกแมวผู้หญิงนะคะ มี 5 อย่าง ก็คือจะรวมทุกสายพันธุ์ทุกอายุไม่ว่าจะแบบ 2 เดือน 3 เดือนก็หรือว่า 9 เดือนอย่างเงี้ยถ้าเป็นลูกแมวก็คือจะแข่งลูกแมวด้วยกันทั้งหมดเลยไม่แยกพันธุ์นะคะ ก็อย่างซีเนี่ยก็คือเป็นแมวหมันแมวหมันเขาก็มีน้อยอยู่แล้วในงานก็จะมีประมาณ 7-8 ตัว ก็เหลือแล้วก็ซีได้ที่ 2 นะคะ ส่วนเจ้าหมีเมื่อกี้เนี่ยหมีอ่ะเป็นแมวโตผู้ชาย ก็ไปแข่งเป็นลิง adult ของเป็นเพศผู้ชายนะคะ ก็คือแล้ววันนี้หมีได้ที่ 1 จากทั้งหมดประมาณ 65 ตัว ก็ดีใจมากเย้
รักเลยวันนี้กลายเป็นลูกรักเลย
ก็เลยเป็นลูกรักวันนี้ก็พาหมี
ไอ้ดูโชว์ถ้วยหน่อยโชว์ถ้วยหน่อยโชว์ถ้วยหน่อยถ้วยมีหน่อย
โชว์โบหมีก่อนหาโบหมีก่อน
ตัวหมี
โบหมีน่าจะอันนี้ค่ะ เป็นที่ 1ของ
เออ
Adult Male เย้
อ่า
วาง แล้วก็ของพี่หมีเมื่อวานเนี่ยวันที่ 16 นะคะ ก็คือได้เข้ารอบเป็น nomination best in show แล้วก็พอเข้าไปแล้วก็ไปแข่งกับแมวตัวผู้ขนสั้นเหมือนกันเท่านั้นนะคะ ก็คือมีคู่แข่งทั้งหมดรวมหมีด้วยเนี่ยมี 3 ตัว แล้วก็หมีได้ที่ 1 มาค่ะ ก็เมื่อวานก็เลยได้อันนี้ Best Opposite Sex Adult ประเภทขน short hair นะคะอันนี้ก็มงใหญ่เหมือนกันก็ดีใจน้องหมีทำสำเร็จเย่ อุ้ยแล้วก็อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้อ๋ออันนี้ตอนที่ได้รางวัลนี้นะคะ ที่ว่าที่ 1 จากตัวผู้ทั้งหมด 60 ตัวกว่าตัวเนี่ย กรรมการบอกว่าชอบน้องมากเพราะว่าตา สีฟ้าทะเลแบบน้ำเงินเข้มเลยก็แล้วก็ body สวยหัวโอเค ทุกอย่างแบบเขาชอบมากๆ เขาก็เลยให้เป็นJudge Choice นะคะนี่ ก็เป็นแบบเหมือนประมาณว่ากรรมการชอบเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยก็คะแนนพิเศษคะแนนพิศวาส
เป็นสวัสดเหมือน
คะแนนพิศวาส
อ่า
ส่วนอันนี้ก็ทั่วๆไปค่ะ เป็นโบที่แบบถ้าน้องแมว อันนี้ก็คือมาเก็บเป็นที่ table นะคะ เรียกว่า CAC ก็คือย่อมาจากว่าคำย่อไม่แน่ใจเดี๋ยวไปหามาให้นะ แต่ว่าก็คือแมว 10 เดือนขึ้นไป จะมาเริ่มที่ CAC นะคะ ก็คือจะไปเข้าโต๊ะ ถ้าเก็บ CAC ได้ทั้งหมด 3 อันเนี่ย ก็จะไปรับตำแหน่งแชมป์ได้เลยแชมเปี้ยน แต่ว่าแชมเปี้ยนเนี่ยคือยังไม่ใช่ที่สุดนะทุกคน มันเป็นแค่เริ่มต้นเท่านั้น ก็คือถ้าแชมเปี้ยนแล้วเราเก็บต่อไปอีก 3 ใบอย่างเงี้ย เราก็จะได้เป็นคำว่า inter champ แต่ว่าอันนั้นไว้ค่อยเพิ่มเติม
เอ๊ะอย่างนี้เหมือนที่เขาบอกว่าสายเลือดแชมป์ก็คือได้ตัวแชมป์นี้ปะ
ใช่
เริ่มจากไอ้แชมเปี้ยนนี้ก่อนอ๋อ
ใช่ แต่ว่าคำว่าสายเลือดแชมป์อะบางทีคนขายอะเอามาเป็นคำการตลาด เพราะว่าในใบเพชรลูกแมวเนี่ยมันจะมีแมวประมาณ 60-70 ตัวเลยนะ ฉะนั้นการที่จะมีคำว่าสายเลือดแชมป์อะบางทีคนขายอาจจะแบบเอามาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตาทวดอย่างเงี้ยมันนานไป คือถ้าสมมติเวลาเราจะเลือกลูกแมวเนี่ยถามว่าพ่อแม่มีตำแหน่งไหมดีกว่า เพราะว่ามันใกล้กว่า ถ้าพ่อแม่มีตำแหน่งเออสบายใจว่าเออสวยแบบเขามาประกวดอะไรอย่างงี้ ถ้าแบบรุ่นไกลๆแล้วไม่ค่อยแบบว่าอาจจะไกลไปหน่อยนะคะ
อ่า อ่า แล้วนี่คือถ้วยอะไรครับถ้วย
อันนี้ก็อ๋อถ้วยที่มาพร้อมกับ
อ๋อถ้วยของน้องหมี
ที่หนึ่งตัวผู้ใช่ ก็คือเขาได้ให้ทั้งให้ถ้วย
เนี่ยสวยงามมาก
ให้ถ้วย
ถือว่าเป็นถ้วยอันแรกของฟาร์มนี้เลยเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ เป็นถ้วยอันที่สอง
นี่สองอ๋อใครเคยได้ไปแล้ว
เป็นซีป้าซี
ป้าศรีก็เคยได้ไปแล้วใช่ไหม
ป้าซีเคยได้ถ้วยแล้วใช่ ป้าซีชนะแมวหมันมางานเดือนมีนาเมษา
เอาปีนี้เหรอปีนี้เหมือนกันอ๋อโอ้ย่
ปีนี้ใช
นี่นางซีนางร้ายเหมือนกันนะนี่
นางร้ายทางร้ายนางแม่อารมณ์ไม่ดีแล้วอะ
เออ เราไม่ดีแล้วจะเหนื่อยทั้งวันแหละวันนี้อยู่แต่เช้า
เหนื่อยเหนื่อย น้องก็อยากกลับบ้านโอเคค่ะก็อ่ะ
จ้า อีกสองคนล่ะ
อีกสองคน
โพล่า
อีกสองคนได้เป็นอันนี้ ได้เป็นอันนี้ค่ะ ก็คือที่บอกว่าถ้าเก็บได้ครบ3อันจะได้
เขาก็ได้ CAC ธรรมดาใช่ไหม
ใช่
นี่ของโพล่าใช่ไหม
ใช่ ก็คืออันเนี้ยถามว่ามันจะง่ายมันก็ง่าย แต่ถ้ามันจะยากมันก็ยาก ถ้าเรามีคู่เทียบ ถ้าเกิดสมมุติว่าในคลาสเดียวกัน รหัสสีเดียวกัน อายุเท่ากันด้วย เราก็ต้องเพศเดียวกันด้วยนะคะ ก็คือถ้าสมมุติว่าเรามีคู่เทียบแบบสียอดฮิตอย่างเงี้ย มีคู่เทียบเยอะๆหลายๆตัวประมาณแบบที่เคยเห็นเยอะที่สุดเกือบ10ตัว กรรมการอาจจะให้ CAC อะแค่ตัวเดียว ตัวที่เขาชอบที่สุดเท่านั้น ก็คือถ้าสมมุติว่ามีเป็นสียอดฮิตเนี่ยเราได้ CAC ครบ3อันนะก็จะได้แชมป์ ก็จะยากนิดนึงสำหรับสียอดฮิตใช่
ยากใช่ไหม อ๋ออย่างนี้วันนี้เมย่ากับน้องโพล่าก็ไม่ได้รางวัลเลยได้แค่โบสองใบ
ได้ CAC มา
ได้ CCR ถือว่าดีไหมถือว่าโอเคอยู่ไหม
ใช่ ก็ถือว่าโอเค เพราะว่าก็ถ้าเราเก็บให้ครบอีก1ใบก็จะได้ตำแหน่งแชมป์
โอเค อ่าตอนนี้วันนี้พระเอกของเราก็คือเป็นน้องหมี
ใช่ วันนี้ก็ถือว่าพระเอกเราเป็นน้องหมีไปเลย
อ่า
เย้ ได้โบใหญ่มาเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ
โอเคเรามาประกวดงานอย่างเงี้ยเราได้อะไรกลับไปบ้างแบบเอ้ยมันมีรางวัลไหมมีอะไรไหมหรือแบบหรือมีแค่โบอย่างงี้กลับไป
ก็การมาประกวดเนี่ย ก็เราจะได้โบนะคะ แล้วก็เป็นไปขึ้นตำแหน่งอย่างที่บอกว่าการไปขึ้นตำแหน่งเนี่ย ยิ่งเราทำฟาร์มนะคะ ในระบบ WCF เนี่ย ถ้าเกิดใบเพชรพ่อแม่เราอ่ะ พ่อแม่เราที่พาเรามาประกวดเนี่ย จะมีตำแหน่งขึ้นนำหน้าเนี่ย
พ่อแม่ที่บอกนี่คือพ่อแม่แมวหรือว่าอะไร
ใช่ พ่อแม่ของแมว
เออเดี๋ยวไม่ใช่พ่อแม่เราเมื่อกี้บอกพ่อแม่เรา
ไม่ใช่ พ่อแม่ของลูกแมวที่เราหาบ้านเนี่ย มีตำแหน่งเนี่ย
เออ
มันก็จะแบบเป็นการ confirm ลูกค้าว่า เออ ตัวพ่อตัวแม่เนี่ยพาไปประกวดมาแล้วเนี่ย ผ่านนะ ได้ตำแหน่งอะไรบ้างนะ คือลูกค้าก็จะมั่นใจได้ว่าลูกแมวเนี่ยจะแบบมีอนาคตแบบว่ามันน่าจะลักษณะสวยตรงตาม standard
อ๋อก็คือเหมือนแบบเป็นการการันตีว่าทรงสวยตามมาตรฐานสายพันธุ์
ใช
ในระดับหนึ่ง
่ ใช่ในระดับหนึ่งนะคะ ก็คือบางทีลูกแมวออกมาเนี่ยมันจะไม่เท่าคือเป็นสิ่งมีชีวิตเราไม่สามารถกำหนดได้ อาจจะแบบมีฟอร์มที่ปังปุริเย่ไปเลย ก็แบบเจ้าของอาจจะพาไปประกวดได้กับบางคนก็อาจจะแบบเป็นเกรดแบบว่าสำหรับ for breed เฉยๆไม่ได้ปังถึงขนาดว่าประกวดแล้วจะปัง แต่ก็คือสำหรับ for breed ได้หมดนะคะ ประมาณนี้
เหมือนที่เขามีเรียกว่าเกรดประกวดกับเลี้ยงเล่น
ใช่
นี่ก็คือแนวนี้
ใช่ ก็คือเราก็แต่ว่าเป็นการ confirm ว่าพ่อแม่เนี่ยโอเคผ่านนะ กรรมการตรวจแล้วผ่านนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือมาประกวดถามว่าได้อะไรเพิ่มได้
ได้ความสะใจส่วนตัวครับ
ไม่ใช่ ก็ได้ point คะแนนไปในระบบbest cat นะคะ ก็คือเป็น point เขาจะสะสมแต้ม feel แบบสะสมแต้ม
แล้วไปทำอะไรแต้มเนี้ย
ก็ในระบบมันจะขึ้นว่าแบบ best ใน Thailand ลำดับที่เท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ยก็แบบ
ได้ความสะใจส่วนตัวแหละ
ก็นั่นแหละก็แบบเรามี point อะไรอย่างงี้
เอ อการันตีว่าฟาร์มเราเก่ง
ใช่
อ่าโอเค
มาแหละประมาณนี้ค่ะ ก็อย่าลืมฝากติดตามฟาร์ม Juniper Castle ของพวกเราด้วยนะคะ ก็มีBritish ครบ ก็มีทั้งสี silver golden แล้วก็สี solid bicolor นะคะ 3 เฉดใหญ่
ข้างหน้านี่ผมสงสัยเนี่ยสีเนี่ยมันคืออะไร
เดี๋ยวครั้งหน้าพาไปดูที่ฟาร์มเลยว่ามีสีอะไรบ้างทำไมมันต่างกันอะไรเยอะแยะไปหมดนะคะ <laughs> เดี๋ยวก็ฝากเพจลูกสมุน Little Minion ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย มานา ป้านอนแล้ว